ถ้าเกิดลงทุนคอนโดเนี่ยเอ้ยมันการันตีค่าเช่าดีหรือว่าไม่การันตีดีกว่า วันนี้เรามาพูดถึง topic หนึ่งดีกว่าคุณไอนักลงทุนมือใหม่อ่ะชอบถามกันมากเลยว่าถ้าเกิดลงทุนคอนโดเนี่ยเราอยากได้ที่แบบเอ้ยมันการันตีค่าเช่าดีหรือว่าไม่การันตีดีกว่าหรือแบบปล่อยตามสถานการณ์ดีกว่าเงี้ยคุณไอคุณมีความคิดเห็นว่ายังไง
อืม อ่า เอาพูดง่ายๆว่ามันซื้อความสบายใจให้กับนักลงทุน
อืม ใช่
เพราะว่าอย่างหนึ่งคือนักลงทุนอะมือใหม่สิ่งที่นักลงทุนกลัวแบบขึ้นสมองเลย
อืม นะฮะ กลัวเออเออเออ
คือกลัวไม่มีผู้เช่าเพราะฉะนั้นกับดักก็คือว่าโครงการนี้แหละครับการันตีผู้เช่าให้หนึ่งปีสองปีสามปีสิ่งที่หายไปคืออะไรวะกำไรจากค่าเช่าถ้ามันทำเลที่เจ๋งเป้งจริงๆค่าเช่าขยับขึ้นตลอดเวลา
เออ นี่ อืม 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 อ่าฮะ เออใช่อย่างพวกเราปล่อยเช่าเนาะรอบแรกอะยังสามารถทำราคาแล้ว up ราคาขึ้นมาได้ตลอดจนกระทั่งตอนเนี้ยบางโครงการ
ใช่
up มาประมาณสี่ห้าพันอะเยอะมาก
ก็ แต่ก่อนเนาะในโซนมหาลัยเอาง่ายๆเลยคือไอ้พวกเนี้ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอาการันตีค่าเช่าแต่ก่อนเราปล่อยอยู่ที่
อ่ะ อืม เออ
หกพันห้าร้อยเดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นที่
อ่าใช่
แปดพัน เก้าพัน บาทเพราะฉะนั้นทำเลอย่างเงี้ยไปเอาการันตีทำไม
เออ แล้วเขาการันตีอะเขาการันตีให้ถูกกว่าความเป็นจริงที่เราควรจะปล่อยได้เนาะ
ห้าพันอ่า
อ่ะเขาการันตีห้าพันอย่างเงี้ยแต่ความเป็นจริงเฮ้ยเราปล่อยได้แปดพันเก้าพันหายเดือนละ
หายไปสามเดือนละ สามพัน
สามพันเดือนละสามพันอะ
สิบสองสามสามสิบหก หายไป สามหมื่นหกพัน จ้า
เออหายไปเยอะมากแต่แลกกับความสบายใจของเรา
อ่า ซื้อความสบายใจของเราแต่คนที่หวานปากก็คือคนที่เอาไปการันตี
เออ ถูกใช่เพราะเขาอาจจะเอาห้องเราไปปล่อยเช่า
อ่า อ่านะอันนี้คือในทำเลที่แบบที่คนพลุกพล่านว่างั้นเถอะในโซนมหาลัยในโซนของโรงงานอุตสาหกรรมโซนติดรถไฟฟ้าพวกนี้ไม่ต้องเอาการันตีค่าเช่าเพราะโดยธรรมชาติคอนโดเขาปล่อยได้เองตามธรรมชาติอยู่แล้วปล่อยเช่าไม่ยากคุณไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเอาการันตีแบบนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้การันตีค่าเช่าล่ะโซนโซนนั้นอ่ะมันไม่ใช่ปั๊วปั๊วปังปังอย่างที่ลินบอกมาอย่างเงี้ยถ้าการันตีค่าเช่าคุณคิดว่าน่าจะเป็นโซนไหนที่
ถูกปะ อืม อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม อ่า อืม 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 อ่าฮะ เออ เออ ถ้าช่วงเนี้ยก็ต้องเป็นโซนท่องเที่ยวแหละคือด้วยสถานการณ์เนาะการท่องเที่ยวมันไม่สามารถปล่อยได้อยู่แล้วบางทำเลเนี่ยถ้าเกิดว่าสถานการณ์ปกติอ่ะเขาสามารถเอาไปปล่อยรายวันได้บางคนเอาไปปล่อยรายเดือน
ใช่สมัยก่อนเนาะเออ
สามเดือนอย่างเงี้ยโอ้โหจะบอกว่าอู้ฟู่มากในทำเลที่แบบว่าท่องเที่ยวแต่ตอนเนี้ยด้วยสถานการณ์มันไม่สามารถทำได้แต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้เลยคือบางโครงการเขามีการันตีให้ข้อดีของการการันตีคือตอนเนี้ยไม่มีผู้เช่าไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าสถานการณ์ปกติเมื่อไหร่เราเล่นได้หมดเลยทุกรูปแบบปล่อยเช่ารายเดือนสามเดือนหนึ่งปีได้หมดแล้วเนี่ยก็คือเป็นผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับแน่นอนแต่คือช่วงเนี้ยมันเป็นดีตรงที่ว่าคือเขาซื้อถูกไง
อืม ใช่
เออ
ตอนนี้ในโซนท่องเที่ยวอ่ะก็คือคอนโดเอามาขายกันในราคาถูกมากแต่สิ่งเหนือกว่านั้นก็คือต้องบริหารแล้วก็วางแผนให้เป็นถ้าวางแผนไม่เป็นไอรินว่าจากปัวก็จะเป็นแบบพัง
อืม ใช่ อืม อืม ก็คืออย่างนี้ต่อให้มีการันตีอ่ะเราก็ต้องดูว่าไอ้ส่วนราคาคอนโดที่เราได้อะครับมันราคาต่ำกว่าราคาต้นทุนขนาดไหน
อืม
แล้วเอา gap ตรงนั้นนะคะไปบริหารต่อยอดให้มันเกิดเงินเพิ่มและให้มัน cover กับค่าผ่อนทั้งหมดอันนี้เราจะไม่เดือดร้อนเลย
อ่า นะเพราะฉะนั้นเนาะการันตีหรือไม่การันตี
อืม
ถ้าทำเลมันปล่อยได้ดีอ่ะไม่ต้องการันตี มันจะพลาดค่าเสียโอกาสไป
อ่าฮะ ใช่ถูกต้อง
เนาะไอรินจะไม่ฟันธงแล้วว่าอันไหนดีหรือไม่ดี
อืมอืม
เพราะทั้งสองอย่างอ่ะมันมีข้อดีของเขาแต่เราต้องเลือกแล้วก็ยอมรับให้ได้
ถูก ใช่ คือมันดูที่สถานการณ์ด้วยนะคะดูที่สถานการณ์
อ่า
ดูที่ทำเลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็คือก่อนที่คุณจะลงทุน คือคุณต้องมีความรู้ก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่รู้เนี่ย หรือว่า เอ้ย ยังไม่มั่นใจ หรือว่าลังเลสงสัยเนี่ย ก็สามารถทักมาปรึกษาพวกเราได้นะคะ ว่าจะเป็นคุณไอรินก็ดี หรือว่า Zeasars ก็ดีแต่นะฮะ
ที่ปรึกษาดีๆอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้ครับ
นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็เอาทริคดีๆมาฝากหลายๆคนเนาะนักลงทุนมือใหม่คุณซีอ่า
โอเค ใช่ อันเนี้ยคือคลิปเนี้ยคงตอบแบบค้างคาใจของหลายๆคนได้ดีมากเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ในช่อง YouTube ไอซีด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย